ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับพี่น้องนำพาทุกท่าน มาเมื่อนี้ ดีใจน้ำครับพี่น้อง FC ทุกท่านหลายคู่หลายคน พี่น้อง FC มีโชคมีชัยกันไปหลายๆท่านนะพี่น้องเนาะ จะท่านใดที่มีโชคก็ดีใจน้ำครับพี่น้อง FC ทุกท่านท่านใดที่พลาดวันนี้งวดหน้าตามต่อครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ สำนักใดเขามาแน่สำนักใดเขาแน่ เขาเจ้าโทรมาถามสำนักใดเขาแน่อาจารย์แหละอาจารย์ละว่า งวดนี้ที่คัดหัวมาสี่สำนักครับพี่น้อง FC ทุกท่านเข้ามาสามสำนักครับพี่น้อง สิรุดก็คือของเสียทุ่มดินงวดนี้พลาดไปครับหลังจากงวดที่แล้วเพิ่นก็ได้แหะล้านหมดแล้วพี่น้องเครื่องล้าน งวดนี้ก็ หลุดไป <coughs> งวดที่มินาติดตาม งวดหน้าหรือว่า FC ท่านใดแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC ตัวเลขของสำนักใดเขามาแน่ อาจารย์แหล่สีน้ำผ้าทุกท่านไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ก็ขอขอบคุณ FC ท่านใดที่เขามารับชม ขอฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทั้งช่องน้ำแน่ฝากกดติดตามน้ำฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้น้ำแน่ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆเวลาออกไปทำคลิปนะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง FC ทุกท่านอาจารย์แหล่เสด็จน้ำผ้าทุกท่าน เขาไปเบิ่งแต่ละสำนักที่เข้ามาละมาวิจัยกันเบิ่งว่างวดหน้าที่จะเป็นจังไหนเนาะครับเนาะ ก็ดีใจนำสุขุสุขคนครับพี่น้อง FC ทุกท่าน สำหรับเจเอียง จะยังบ่พลาดครับพี่น้อง FC ทุกท่านเข้ามาลาง จะ งวดหน้าตามต่อครับพี่น้อง สำหรับ FC เจเอียงเนาะงวดนี้ก็ดีใจนำครับมีเฮกันสุขุสุขคน บ่เข้าบนกับเข้าล่างบ่เข้าล่างกับเข้าบนนี่เดี๋ยวละครับเจเอียง งวดนี้มาตามต่อครับพี่น้องว่ามีผู้ใดเขาแน่ จะ มาครับอาจารย์แหล่สิพาไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะ สำนักแรกที่เข้าครับพี่น้อง FC ทุกท่าน พระธุดงค์หนองคายครับพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นให้มา งวดที่แล้วของเพิ่นเขา19งวดนี้เป็นงวดที่2ครับพี่น้อง FC ทุกท่านที่ทั้งช่อง ได้ไปถ่ายถ้ำ ของพระธุดงค์หนองคาย ก็ถือว่าเขาพี่น้องเขาบ่ได้กลับเลยแหละครับพี่น้อง FC ของเพิ่น ตัวเลขของเพิ่น4 2 0ตัวนี้ถ้าวิ่งนี่มาเต็มๆเลยพี่น้อง FC ทุกท่าน เลขเด่นเลขรองของเพิ่นนี่ส่วนงวดที่แล้วก็มาเต็มๆเหมือนกันครับพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นก็ เด่น9รอง1นี่ก็เข้าของเพิ่นพี่น้องเนาะ งวดนี้ก็มา4 2 0เข้าบัดทุกตัวพี่น้อง4 2ของเพิ่นเลข เด่นของเพิ่นเด่น4เด่น2วันนี้ ของพระธุดงค์หนองคายนี่พี่น้องของเพิ่นกำลังสร้างกำแพงครับพี่น้อง FC ทุกท่านเพิ่นกำลังสร้างกำแพงวัดนะพี่น้องเนาะ กำลังสร้างกำแพง งวดหน้า FC กับหน้าติดตามหน้ารุ่นครับพี่น้องตามหน้าติดตามครับของพระธุดงค์หนองคายเพิ่นเพราะว่า ช่องได้มาเฮ็ดทั้งสองงวดเข้าทั้งสองงวดเลยพี่น้องทุกท่าน ตัวเป็นเลขสูตรให้กันครับพี่น้อง FC ของเพิ่นเป็นเลขสูตร ข้าวเข้า09นะพี่น้องเนาะ นี่ครับตัวเข่าของเพิ่น เขาตัวใดแอดตัวสั่นเขาตัวนี้แหละครับพี่น้อง ว่องไว้อยู่นี่แหละครับ ข้าวเข้า09ของเพิ่นพี่น้อง FC ทุกท่านมี41 45 46 47แล้วก็ไปเข้า09ของเพิ่นพี่น้องเนาะเข้าเลขล่าง ของพระธุดงค์หนองคายครับน่าติดตาม เพราะว่าเพิ่นกำลัง เปิดแนวทางแล้วก็เพื่อเพิ่นสิสร้างกำแพงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังสิสร้างกำแพงวัดเพิ่นจะ ปล่อย ตัวเลขออกมา ป่าตอนพี่น้อง FC 09ครับพี่น้องของเพิ่นเขาเนาะพี่น้องเนาะ สำนักใดเขาอีกแอด ไปต่อครับพี่น้อง ของพระธุดงค์หนองคายครับพระธุดงค์หนองคายพี่น้อง พระธุดงค์หนองคาย ตัวเลขของเพิ่นครับพี่น้องเข้ามาเต็มๆครับพี่น้อง สำนักที่สองครับพี่น้องที่เข้ามา สี่สำนักเข้าสามครับพี่น้อง สำนักที่เข้าก็คือ เซียนนอนหน้าครับพี่น้องกลับมาแล้วครับเริ่มกลับมาแล้วครับพี่น้องเซียนนอนหน้า ตัวเลขของเพิ่น09ไม่ต้องกลับครับพี่น้อง ตัวเลขของเพิ่นมี03 04 หอ09เอาง่ายๆว่าไล่หลักศูนย์มือเช้าพวกแอดเองก็ได้ สรุปตัวเลขอะได้ย้ำอยู่ว่า ของเพิ่น วิ่งศูนย์ มาศูนย์อย่างเดียวผม เขา09ครับพี่น้อง FC เซียนนอนหน้าครับเริ่มกลับมาแล้วครับพี่น้อง งวดหน้าอาจตามต่อครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าได้เขาแล้วก็คือเขาเง่าครับพี่น้อง FC ทุกท่านของเซียนนอนหน้า ถ้าได้เข้าแล้ว สิหลุดยากครับบัดนี้เพราะว่าเพิ่นหลุดมานี่2งวดแล้วงวดที่3มาเข้า แล้วก็ถ้าได้เข้าแล้วก็คือหลุดยากครับบัดนี้ เฮาก็ไปติดตามต่อกันงวดหน้าว่าเพิ่นตัวเลขแนวทางของเพิ่นสิออกมารูปแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขของเส้นนอนหน้าครับเข้ามา03 04 06 07รอง02 08และ09เส้นนอนหน้าครับพี่น้อง <coughs> สำนักเส้นนอนหน้าครับพี่น้องของเส้นนอนหน้ามื้อนี้ดีใจน้ำครับพี่น้อง FC เส้นนอนหน้าได้เฮกันสุขุสุคนนะพี่น้องเนาะ ตัวเลขของเพิ่นกับบ่หลายตัวครับพี่น้อง งวดนี้ตัดมาแล้วกลับมาเต็มๆครับ <coughs> งวดหน้าตามต่อครับพี่น้อง ไปต่อครับพี่น้องครับ เจเอียงครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับเจเอียงมาอีกตามเคยครับพี่น้อง ของเจเอียงเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เขาล่างครับพี่น้อง งวดนี้เขาล่าง ว่าสิมันลุ่นบนกันกับบนล้นบนน่ะเลขบนน่ะลดไปครับพี่น้องมาเขาล่างกับได้เฮกันสุขุสุคนครับพี่น้องสำหรับ FC เจเอียงนะพี่น้องเนาะ จะเข้ามาครับพี่น้อง งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างทั้ง3ตัวครับพี่น้อง งวดนี้ของเพิ่นก็ยังรักษาสถิติไว้คือเก่าพี่น้อง FC ทุกท่านเข้ามาได้อีกคือเก่าครับ บ่พลาด ก็ถือว่า ยังรักษาแชมป์ไว้ได้คือเก่าครับสำหรับเจเอียง บ่เข้าบนกับเข้าล่างบ่เข้าล่างกับเข้าบนดีจะเข้าทั้งบนทั้งล่างอยู่แหละครับงวดเมื่อกี้นะเนาะ งวดนี้ กะเข้าล่างครับพี่น้อง3สำนัก ก็เข้ามา4สำนักก็เข้ามา3สำนักหลุดไป1สำนักครับพี่น้อง FC ทุกท่าน งวดหน้าเฮามาตามต่อเบิ่งว่า4สำนักนี้ตัวเลขของเพิ่นจะมาแนวใดอีกพี่น้อง FC ทุกท่าน ตัวเลข แต่ละสำนักงวดหน้าสิเป็นจังได อีก 2-3 วัน หรือ 3-4 วันเจเอียงเพิ่นจะลงให้ทันทีครับพี่น้องเพิ่น เป็นเลขสูตรครับพี่น้อง 3-4 มื้อลงได้เลย งวดหน้าเฮามาตามต่อกันอีกครับงวดนี้ก็ได้ดีใจนำ FC ท่านทุกท่านที่ได้เฮกันสุขุสุคนนะครับพี่น้องเนาะ ก็ ของเจเอียงครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมา ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วก็เข้าทั้ง3ตัวนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งงวดที่ผ่านมากัน นี่ครับพี่น้อง FC งวดที่ผ่านมา งวดนี้กลับมาเข้า ล่างงวดที่ผ่านมา 16 เมษายน 2565 ของเพิ่นก็มีเข้ามา 19 และ 85 แล้วก็เลขท้าย 3 ตัวเลข 3 ตัวกับเข้าของเพิ่นครับพี่น้อง งวดนี้ก็ยังรักษาสถิติไว้ได้คือเก่าครับพี่น้อง FC ทุกท่าน แต่ยังเข้าได้คือเก่าครับยังรักษาสถิติไว้ได้คือเก่างวดหน้าตามต่อครับตัวเลขแนวทางเจเอียงครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ก็ดีใจนำสุขุสุขคนครับพี่น้องท่านใดที่มีโชคมีชัย สำหรับงวดนี้ จะ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะพี่น้องเนาะ จะงวดหน้า ตามต่อครับพี่น้อง ก็ขอขอบคุณครับขอฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องน้ำแน่ ก็ดีใจนำสุขุสุขคนครับคลิปนี้ลงไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องสวัสดีงามๆครับสวัสดีครับ